กัดแล้ว กัดแล้วครับ กัดแล้ว กัดแล้ว นี่ครับเห็นไหมครับนี่ โอ้โห เอายังไงดีวะ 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 ไว้ขาดไอ้เชี่ย ขาด ตัวใหญ่ซะด้วย หาเอ้ยขาดได้ไงวะ ว้าจะ ขาดพี่น้องตัวใหญ่นะ เสียดาย ได้แล้ว ได้อยู่ได้อยู่ โอ้โหตัวเล็ก ตัวเล็กครับพี่น้อง <laughs> ตัวเล็กตัวเล็ก ปล่อยนะครับ ตัวเล็กปล่อย ตัวเล็กปล่อย ปล่อยปล่อย ตัวเล็กไม่เอานะครับ เอาแต่ตัวใหญ่ ที่นี่มีแต่ตัวเล็กเปล่าวะ มีแต่ตัวเล็ก ได้อีกแล้ว หลุดหรือเปล่ารอบนี้ หลุดหลุด หลุดนะครับ รอบนี้หลุด หลุด หลุดเฉย วันนี้ผมใช้น้องเขียวนะครับน้องสีเขียวนะครับ นี่นะน้องสีเขียว อย่าหลุดอย่าหลุดอย่าหลุด อย่าหลุด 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 ได้แล้วครับ เมื่อเช้าหลุดไป 3-4 ตัว โอ้ย สายนี้เลยนะเมื่อเช้า นี่ครับเมื่อเช้าก็ไซส์นี่แหละ เนี่ย เช้าก็ไซส์นี่เลยนะครับพี่น้อง เนี่ย แบ็คควาย นะครับผม นี่ ไซส์เกือบโล นี่ ไซส์เกือบโล น่าจะเกือบโล เดี๋ยวผมเอาที่ชั่งมาอยู่ นะครับ นี่ แป๊บนึง ที่ชั่งมาอยู่นะครับพี่น้อง โอ้โห เมื่อเช้า ตกโอ้โหเมื่อเช้าไล่กัดดีมาก พอตรง เย็นมานี่ไม่ไหวเลย เที่ยงมานี่ไม่ไหวเลยนะครับ โหเมื่อเช้านี่กัดดีมาก เมื่อเช้านะครับกัดดี นี่เดี๋ยว ช่างว่าเนี่ยเดี๋ยวมาวะ เอามาอยู่ นี่ครับเอามาอยู่ เดี๋ยว ช่างแป๊บ นี่ โอ้ตัวเท่าเมื่อวานเลยครับ9 ขีดนะครับเกือบโล9 ขีดนะพี่น้องนี่ครับ หมายนี้จาซองนะครับผมมาจาซองนะวันนี้ นี่โอเคได้แล้ว1 แต้มเมื่อเช้า ปล่อยแล้ว1 ตัว แล้วก็ได้1 ตัวแต่ว่า เอาไม่ขึ้นนะครับผมนี่ครับ นี่ โอเคจัดไป เอาต่อนะครับนี่ครับ เกือบกิโลนะครับผมนี่จัดไปครับพี่น้อง โอเคครับ